อิ่มแน่มึง กูว่าจะเลิกเล่นแล้วไปหาใต้มึงให้หาใต้อึ่งนี่ไม่ได้เนี่ย เลิกเล่นกับพวกมึงไปหาใต้อึ่งดีกว่า กูยังไม่เกิด มึงบอกคำสั่งไอ้พวกเด็กๆพวกนั้นไปเถอะ กูยังไม่เกิดเลย โอ้โหเน็ตกู
มีที่เกิดมีที่เกิดข้างหน้าเรามีที่เกิด
ตายละหมุนติวๆ กูตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย กูตายไหมเนี่ย
พี่เท่เดี๋ยวผมเฝ้าพี่เองเดี๋ยวผมเฝ้าพี่เอง
อ้าวแม่งตรงนี้เลยเหรอ สวยแล้วกู ฆ่ามันสิ
เฝ้า
โอ้ยไม่ใช่ โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยข้างหลังเราเหรอ
ไม่มีแล้วปืน
ข้างหลังเราก็มีเหรอ
แม่ยกเลย
มีปืนกลอยู่
มีแล้วปืนเนี้ย ปืนทางฝั่งนี้
แม่งมันนอนรอเลย
มึงอยู่ไหนวะน้อง
มันข้ามฝั่งแล้วข้ามฝั่งแล้วข้ามฝั่งแล้วข้ามฝั่งมาแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งแล้วกูเจ็บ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 
สองนัดสองนัดสองนัด มันโดนสองนัดแล้ว
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวละครผู้หญิง
ตายตายสวย
ไม่หมดไหมหมดไหม
มีตัวละครผู้หญิงด้วย ไอตัวที่ยิงผมเมื่อกี้ตัวละครผู้หญิงพี่
ยิงตายแล้วตัวละครผู้หญิงอะ
โอเค
มันตายแล้วเนี่ยตัวละครผู้หญิงอะแต่ผู้ชายเมื่อกี้กลัวกระสุนห้าสองนัดไม่ตายว่ะ
ไอหาปืน น้องเซตบัตรหรือน้องเซตอะไรอะน้องน้องเอ้ยพี่เต้ไปเอาปืนผมมา พี่เต้ใช้ปืนผมเลย
ไม่ ไม่ต้อง พี่มันตึง
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้อีกตัวนึง ผมยิงตายไปหนึ่ง
ก็ได้เดินตามพี่เต้มาพี่เต้โคตรห้าวตอนนี้
อืม
เติมไป
จะหยุดเลย โอ้โห
พี่ได้อย่าเพิ่ง stamina ผมหมดพี่
อยู่ฝั่งโน้นวิ่งวิ่ง วิ่งอีกแล้ว
อืม
ตายแล้ว
เจกูเห่าอ่ะ
ยาแก้ปวดก็ไม่กินด้วย
ไม่เจอ ไม่เจอไม่เจออาจจะวิ่งหนีไปนู่นละ
ในฐานะที่พี่เป็นเซตบัตรผมอยากให้พี่เอาปืนผม
1 hour later.
วิ่งอยู่ อุ้ย บนหอ
M24
ตาย เสียสอง ล่างมีเฮ้ยนี่ศพกูข้างล่างมีอีก ไอ้ ผ่าตัดเลยเอ้ยผมมีขึ้นมาบน ฮะแล้วพี่อยู่ไหน
1 hour later.
โอเค จี้เขียว อืม จี้กูเชื่อใจมึงนะกี้ อืม ฝากกระสุนอะไรพี่ เดี๋ยวเก็บไว้ในเซฟให้ เฮ้ยจานดาวเทียมเหรอนึกว่าฝากกระสุน ไม่ได้ไว้ในเซฟนะ
1 hour later.
พี่เราออกไหม ออกได้ออกไหม โอเคไปช่วยพี่เขา ไม่อยู่ตรงไหน โอเคเก็บของตรงนี้เสร็จก็น่าจะ ห้า นั้นถ้าอย่างนั้นผมเปิดประตูรอนะ เออ จะออกไหม ได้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  ฝากไว้กับเพื่อนเลย
1 hour later.
เฮ้ยเสียงเฮียเหรอ เซตห้าไหม พี่ว่าข้างในมันเอาไปยังวะพี่ safe ข้างใน
1 hour later.
เอาเลยไหมเล่นเลยไหมล่ะใครปืนกลตามกูมาคนหนึ่งเลยปะ มาสามคนก็ได้ปะ กูจะเข้าไปในช่องแคบนะ
Okay.
จะเข้าไปในรูช่องแคบนะ ตามมาตามมาใครจะไปกับกู
โอ้ยพี่โดน ผมกันหนูท่อเนี่ยผม อยู่ผมกันหนูท่อ
จากไหนเพื่อน อ้าวไอ้เหี้ยเขาโค้งไอ้สัตว์
โค้งโค้ง
น้องตามมาพี่เราจะวิ่งเข้าชนเขาโค้งกัน โอ้บอดอยู่หน้ากู
ผมเฝ้าหนูท่อ
ระวังเขาโค้งมันยิงกันได้นะน้อง เราลั่นไปแล้วอะ เติมกระสุนแป๊บนะ
ฮะ อ๋อเอาเลยเอาเลยกินไอเอ็มก่อน เอาเลยเอาเลย
น้องยัดแก้ปวดความวิ่งอะไรก็ได้นะ ไปละกูวิ่งแล้วบอกมึง
โอเค
เปลี่ยนมุมยิง
แค่นั้นแหละ กูต้องคุ้มกันกูเลยเพื่อนคุ้มกันกูหน่อย
ตอนนี้ไม่เห็นตัวแล้ว
กูเห็นละหน้ากูเลย
นั่น ไอ้ตายเถอะ
ตาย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 
ตาย
มันหาเพื่อนมาก่อน
อยู่ตรงไหน
1 hour later.
แถวเขานั่นแหละแถวเขา เออแถวนั้นตรงนั้นแหละ
เอ้ยข้างล่างเขาข้างเขายาวมันโดดเขายาวมา นั่นแหละเจ็บมันโดดอยู่
กูหาตัวไม่เจอ
เอ้ยสองตัวด้วยวะ ด้านล่างเขายาวมีสองตัว อยู่ที่รถตัวหนึ่ง ยังอยู่ดิอย่าเพิ่งแข่งกันพี่ คนละตี้คนละตี้
ท่าเรือท่าเรือบอสท่าเรือบอสท่าเรือเป็นบอส
เออพี่หนูช่วยพูดให้ชื่นใจอย่างหนึ่งได้ไหมพี่มันตายตัว
1 hour later.
โอเคกูแหลกนี่เอง ยู
ไปเล่นไฮหรือว่าเล่นอะไร
ไอ้เหี้ยหนูท่อมีคนตรงนี้ กูตายไอ้สัตว์เอ้ยกูแหลก วิ่งกำลังวิ่งดูเลยหนูท่อข้างๆเราเลยเพื่อนมันอยู่
หายแล้ว เดี๋ยวผมไปเล่น
ตรงศพกูเลยอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันนอนอยู่อีกฝั่งนึงเลยเพื่อน เออสวยอีกตัวนึงไกลๆมีไกลๆยิงมาอีก
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าท่อระวังระวังนั่นวิ่งอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวจะอีเพิ่งตายเพิ่งตายเพิ่งตาย
มันมีสองตัวแล้วเพื่อนยิงมาหามึงเมื่อกี้
พี่เดี๋ยวผมปาสโมองให้พี่
มันลงแล้วเพื่อนลงแล้วทางขวาแล้วไปทางขวาละไปทางขวามือมึงแล้วเพื่อน มันวิ่งมาทางขวาตรงไอ้เข่าโค้งเพื่อน ข้างหน้านั้นมีอีก
กำลังไปกำลังไป
ตัวนึงเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ข้างล่างข้างล่างเพื่อนข้างล่าง
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เจอแล้ว
บอดอันนั้นบอดอันนั้นบอด
ตายตายตายเอา
มันวิ่งปาดขวาเพื่อน
บอดเหรอ
มันวิ่งปาดขวาอีกตัวนึง อยู่ใต้รถ
ตัวไหนตัวนี้ไหน
ตรงถนนน่ะ รถบัสถนนข้างหน้าเพื่อนนะเหรอ ไปข้างหลังคืออะไรอ่ะ ข้างบนนี่คืออะไร
บอดบอดบอดหลังบอดหลังบอดหลังบอด
มันวิ่งไปทางเข่าโค้งนะเพื่อนไอตัวที่ยิงมึงเมื่อกี้ โอ้โหกูโดนเข้าหน้าแน่เลยวะ กูกำลังเดินชิวๆเลย กำลังเดินกินยาแก้ปวดชิวๆเลย
พี่ต่อรักษาตัวกันเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
มันมาเศษ มันเกิดข้างหน้านี่เหรอวะ ไปกี้ไปเลยไปเลยนะอยู่หน้าเพื่อนนั่นน่ะไปหาเพื่อนนั่นน่ะเห็นไหมน่ะเพื่อนยิงนั่นน่ะ
อุ้ยโอ้โหสไนนัดเดียว
โอเคตาย เรียบร้อยสไนนัดเดียวเพื่อน
ไอ แนวหน้าแนวหน้าเพื่อน
มีมี
นัดเดียวเลย
ข้างหน้า
นั่นแหละนั่นแหละ
อยู่เขาแนวหน้า
โอ้โหเดียวเดียวเลยวะ
มีเขาแนวหน้าเขาโค้ง
สไนนัดเดียววะ
เจ็บเจ็บผมโดนผมโดน
เออ
เอามันสไนมันสไนมันไม่ใช่ปืนเคาะ
สเต็ปซิกแซก
เออโดนนัดเดียวอีกแล้วได้ยิงกูไม่โดนนะเมื่อกี้ โดนแน่กูยัดแน่
กิกกี้มึงวิ่งล่อกิกกี้วิ่งล่อซิกแซกไอ้หนูท่อมันเลงอยู่มึงวิ่งซิกแซกซิกแซกหาที่กำบัง ไอ้หนูท่อมัน
เออเจ็บ
ลอง
เล็งหาศพหาคนอยู่
เจ็บเจ็บ
แต่ถ้ามึงนิ่งอ่ะไอ้หนูท่อจะสอยไอ้หนูท่อจะโดนสอย
ยิงพอดีเฮียบอทไม่เสือกยิงตรงนี้
ถ้าฝั่งตรงข้ามกล้าวัดไอ้หนูท่อตาย นัดเดียวกับ
เอาก่อนนะพี่
เคาะ
เออคนนัดเดียว ไอ้เจียววะ
เอาแล้วนะผมออกแล้วนะ
เอีย30ปี น่าจะเอีย30มาเลยมาเลยหนูท่อวิ่งขายแล้วเนี่ยแล้วหนูท่อข้างหน้ามึงอ่ะ กิกกี้กิกกี้วิ่งซิกแซกยิงใส่ดิกิกกี้ยิงใส่บ้านทางซ้ายมือ
สวยตาย
ตายสวย
ตายแล้วใช่ไหม
เอาเรื่องว่ะ
ตายแล้วตายแล้วระวังยังมีอีกมันเพิ่งตายไปแค่สองเอง เออมันเหมือนขึ้นไอ้ตัวเนี้ยเหมือนเกิดตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเหมือนเกิดที่มึงนอนหนูท่อ
ขวา
มันเกิดตรงที่มึงนอนเนี่ยตัวเนี้ยไอ้ตัวที่ยิงกูอะ
ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา
ข้างหน้ามึงอะหนูท่อข้างหน้ามึงอะไรวิ่งอะ บอดเหรอ
แค่บอก
ไอตัวที่ยิงกูเหมือนมันเกิดตรงที่มึงนอนยิงเมื่อกี้เลยเพื่อน มันวิ่งมาไวมากเลย วิ่งมานอนแอบไอ้กูกำลังกินแก้ปวดเนียนๆเลย โดนเคาะหัวตายเลย
เพื่อนตายตรงนู้น
ซ้าย